เราก็เริ่มจากการ ต้มน้ำปลาร้าเจ พี่เรียวใส่อะไรบ้างครับ
ไม่ได้ใส่อะไรใส่แต่ปลาร้า
อ๋อปลาร้าเจแล้วก็ใส่น้ำ ยังไม่ได้ใส่อะไรเลย ที่เตรียมไว้นี่ก็คือ
หน่อข่า
หน่อข่า อันนี้
หน่อหวาย
ก็คือหน่อหวาย
แช่เกลือไว้เดี๋ยวมันดำ
เดี๋ยวเรามาทำกับข้าวกันต่อ พอน้ำปลาร้าเดือดก็เอาพริก มาใส่ เมนูที่ต้มอยู่นี่จะเอาไปทำเมนูอะไร
ตำน้ำพริกหวาย
อ๋อป่นหน่อหวาย แล้วก็ตามด้วยหน่อหวาย หน่อหวายจะต้มนานไหม
นานหน่อยนึง
แต่ไม่ให้เละเนาะ
ใช่
เดี๋ยวมันจะขม
มันก็เด่นไง
นี่ก็คือพริกสดที่ตักขึ้นมาจากน้ำปลาร้าเจเมื่อกี้ที่ต้มเลยเอามาโขลกใส่เกลือ หน่อขาขึ้น
หน่อหวาย
เฮ้ยหน่อหวาย โอ้ยทำหลายอย่างงง
เรา
เราใช้ความรุนแรงนะเนี่ยเราอะ โขกนี่ก็โขกหน่อหวายต่อ หลังโขลกเสร็จก็ เติมน้ำปลาร้าเจที่ต้มเมื่อกี้
ปิดไฟ เหนียวไปหน่อย น้ำเพิ่มอีกหน่อยนึง
ข้นไปเหรอ
จะมันคนไป
แล้วปรุงรสด้วย
ใจเย็นสิ
เอออันนี้
นี่เติมยังอีก
เมื่อกี้ตอน ตอนโขลกใส่เกลือไปแล้วเนาะ อืม เค็มก็เค็มแล้วเผ็ดก็เผ็ดแล้ว พ่อ
เล็กเอาใหญ่ ได้หมด
ขนาดซอยจริงๆ ใส่ไปเนี่ยป่นหน่อหวาย ก็จะคนไรคนไรให้มันเข้ากัน โอเค